นี่นะคะเป็นไคชิค่ะ น้ำจิ้มเราก็สั่งแบบน้ำจิ้มงามาค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหม่าล่าผสมน้ำซุปกระดูกนะคะ มาลองเปิดเลย แล้วเราลองชิมน้ำจิ้มก่อน ว่า นางผ่านไหมคะ และสีเขาก็แบบ ปรุงมาแล้ว อืม น้ำจิ้มงาอร่อย ถึงว่าทำไมคนต่อคิวเยอะ
อืม
หม่าล่าถัง อ๋อร้อน ผักบุ้งแบบ ผักบุ้งเลเวอร์
ว้าว
แห่น่ากิน เนื้อนะคะให้ดู หมดนี่ร้อยสี่สิบแปดบาท มีเนื้อ เต้าหู้ปลา ชีสปลา แล้วก็ผักบุ้งจ้า ชิมน้ำซุปนะ มา น้ำซุปกินได้
กินได้
น้ำซุปดื่มได้นะคะ
หมูทอดยังไง
ชิมเนื้อก่อน
อืมเนื้อสไลด์หนา เนื้อนี่เนื้อบาง
เนื้อหนา ถังใหญ่นะพูดถึง อืม อร่อย